ในยุคปัจจุบันปัญหาความดันโลหิตสูงกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในสังคมไทย ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ Cardilite คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจและความดันโลหิต ผลิตภัณฑ์นี้มาในรูปแบบแคปซูลที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแนวทางการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม Cardilite มีจุดเด่นที่สำคัญคือใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยลดความเสี่ยงจากผลข้างเคียง และเหมาะสำหรับการดูแลระยะยาว Cardilite ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ เพราะช่วยสนับสนุนระบบไหลเวียนโลหิต ปรับสมดุลความดันและดูแลหัวใจในทุกช่วงวัยผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่ยาแต่เป็นตัวช่วยเสริมสำหรับผู้ที่มีปัญหาหรือเสี่ยงต่อความดันสูง และต้องการดูแลตนเองด้วยแนวทางที่ปลอดภัย การออกฤทธิ์ของ Cardilite Cardilite ทำงานโดยการเสริมสร้างสมดุลในระบบหลอดเลือดและหัวใจ ส่วนผสมที่ผ่านการคัดสรรมาช่วยลดอาการตึงของหลอดเลือด ส่งเสริมให้หัวใจทำงานได้อย่างเป็นปกติ รวมถึงช่วยควบคุมระดับความดันให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม ผู้ใช้ส่วนใหญ่มักสังเกตเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากใช้เป็นประจำ คุณสมบัติเด่นของ Cardilite ได้แก่ ช่วยควบคุมความดันระดับความดันโลหิตถูกปรับให้เหมาะสม ช่วยลดความเสี่ยงของโรคแทรกซ้อน ส่งเสริมสุขภาพหัวใจหัวใจทำงานได้ดีขึ้น ลดโอกาสเกิดภาวะหัวใจวายลดความเครียดในระบบหลอดเลือด ส่งผลให้หลอดเลือดยืดหยุ่นดี ลดอาการปวดหัวหรือมึนงงที่เกิดจากความดันสูง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงขึ้น เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ข้อห้ามใช้และข้อจำกัดที่ควรระวัง แม้ว่า Cardilite จะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังในการใช้เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ผู้ที่แพ้ส่วนผสมบางชนิดควรอ่านฉลากหรือปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเริ่มใช้ ผู้ที่ใช้ยาควบคุมความดันหรือยาละลายลิ่มเลือด ควรแจ้งแพทย์ก่อนใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์นี้ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำให้ใช้ผู้ที่มีโรคประจำตัวรุนแรง เช่นโรคไตโรคตับควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ข้อควรระวังอื่นๆ ไม่ควรใช้เกินขนาดที่กำหนดเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น หากเกิดอาการผิดปกติ เช่น ผื่นคันหายใจติดขัดให้หยุดใช้ทันทีและปรึกษาแพทย์ คำแนะนำการใช้ Cardilite เพื่อให้ได้ผลสูงสุด เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดจากการใช้ Cardilite ควรปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ปริมาณที่แนะนำ รับประทานวันละ 1-2 แคปซูลพร้อมน้ำเปล่าก่อนหรือหลังอาหาร เวลาที่เหมาะสม ควรรับประทานในเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อผลลัพธ์ที่ต่อเนื่องการเก็บรักษา เก็บในที่แห้งและเย็น หลีกเลี่ยงแสงแดดและความชื้นไม่ควรเก็บในที่ร้อนจัด เพราะอาจทำให้ส่วนประกอบเสื่อมคุณภาพ ควรปฏิบัติตามคำแนะนำบนบรรจุภัณฑ์ หรือขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เคล็ดลับเสริมสำหรับการดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ควบคุมอาหารลดการบริโภคเกลือและไขมันพักผ่อนให้เพียงพอส่งผลดีต่อความสมดุลของความดัน ตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อประเมินสภาวะร่างกายและติดตามผล Cardilite ซื้อได้ที่ไหน ปัจจุบัน Cardilite ไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือร้านสะดวกซื้อ ผลิตภัณฑ์นี้เน้นการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น โดยเฉพาะการสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของผู้ผลิตโดยตรง ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยและมั่นใจได้มากที่สุด เพราะจะได้รับของแท้แน่นอนพร้อมทั้งมีการรับประกันสินค้าและบริการหลังการขายที่น่าเชื่อถือ การซื้อผ่านผู้ผลิตยังช่วยลดความเสี่ยงจากการได้รับของปลอม หรือสินค้าหมดอายุที่อาจพบในตลาดทั่วไป การสนทนาในฟอรัมและรีวิวจากผู้ใช้ Cardilite กระแสการพูดคุยเกี่ยวกับ Cardilite ในฟอรัมสุขภาพออนไลน์ยังคงคึกคักอย่างต่อเนื่อง หลายคนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังการใช้แคปซูลนี้ พบว่ามีการแชร์รีวิวในเชิงบวกจำนวนมาก โดยผู้ใช้จริงให้ความเห็นว่า Cardilite ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจน รีวิวจากผู้ใช้ คุณอรพิน ตั้งแต่เริ่มทาน Cardilite ความดันโลหิตของฉันคงที่ขึ้นมาก ไม่เวียนหัวบ่อยเหมือนแต่ก่อน แถมยังรู้สึกสดชื่นขึ้นในแต่ละวัน คุณสมศักดิ์ ผมลองมาหลายตัวแล้วแต่ Cardilite เป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่เห็นผลจริง รู้สึกได้ว่าหัวใจทำงานดีขึ้นนอนหลับสบายไม่ต้องกังวลเรื่องความดันอีกต่อไป